ครับสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับ สบายดีพี่น้องเหล่าเทรดเดอร์ที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปปลาว วันนี้เรามาติดตามสถานการณ์ของเหรียญโทเค็น XRP โดยล่าสุดวันนี้เหรียญ XRP นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สองจุดแปดสามเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น ราคาของเหรียญ XRP ได้ถูกเทขายค่อนข้างที่จะรุนแรงโดยติดลบลงไปอยู่ที่ สามจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ตอนนี้ตัวชี้วัดอย่าง Machine ยังคงบ่งบอกว่า XRP นั้นยังคงมีแนวโน้มที่จะถูกเทขายลงไปได้อีก ในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ เองยังคงบอกว่ามีแรงขายมากกว่าวันก่อนหน้านี้เล็กน้อย โดย ฟิโบนัชชียังคงให้แนวรับที่สำคัญ หาก XRP ร่วงลงมาที่ สองจุดเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐ และแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ สามจุดสี่ เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หาก XRP พุ่งขึ้นไปได้จากจุดแนวรับนี้ไปสู่แนวต้านเรายังคงมองเห็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยสัญญาณ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ นั้นได้บอกเราถึงการถูกเทขายที่อาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ สิบเก้า กันยายนแล้วสำหรับใครที่ติดตามรายการของเราก็น่าจะทำการออกทันสำหรับสายฟิวเจอร์ เราไปลองฟังทีมวิเคราะห์ เอ ไอ สำหรับการติดตามเนื้อหาหลักสำหรับชุมชน XRP ทั่วโลก และเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับระบบนิเวศใหม่ของ XRP ว่าเป็นยังไง ลองไปฟังทีมวิเคราะห์ เอ ไอ เจาะลึกเกี่ยวกับเนื้อหาดังกล่าวในวันนี้กันดูครับ
โอ้โห วงการคริปโตนี่เดือดจริง ๆ นะคะช่วงนี้ ข่าวล่าสุดที่แบบว่าต้องจับตาเลยคือ XRP Futures บน CME Group อะค่ะ มันร้อนแรงแบบหยุดไม่อยู่แล้ว
ใช่ครับ ร้อนแรงมากจริง
แค่ สี่ เดือนเองนะ ปริมาณซื้อขายรวมกันพุ่งไปถึง สิบแปดจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ โห ตัวเลขนี่มันแบบ อืม
ๆ เป็นตัวเลขที่สูงมากครับ
วันนี้เราเลยจะมาคุ้ยแคะแกะเกากันให้ลึกสุดใจเลยค่ะ จากข้อมูลหลักที่เราได้มาจากบทความ XRP Futures Volume at CME hits eighteen point three billion in four months ของ Coin Edition นี่แหละค่ะ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ เบื้องหลังตัวเลขมหาศาลนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ ทำไมถึงโตเร็วขนาดนี้ แล้วก็เอ่อมีจุดไหนที่ต้องจับตาเป็นพิเศษแบบห้ามกระพริบตาเลย
น่าสนใจมากครับ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือสกัดเอาแก่นสำคัญที่สุดออกมาเลย ทำความเข้าใจความเคลื่อนไหวล่าสุดของ XRP ในตลาดที่มีการกำกับดูแลอย่าง CME ซึ่งอันเนี้ยเป็นเวทีใหญ่ของผู้เล่นสถาบันเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็แน่นอนต้องมองไปถึงผลกระทบที่อาจจะตามมาด้วย เอาล่ะพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ เริ่มเปิดมาด้วยตัวเลขที่มันชวนอ้าปากค้างก่อนเลย แค่ สี่ เดือนแรกนะคะ ที่ XRP Futures เปิดให้เทรดบน CME เนี่ย สัญญาถูกซื้อขายเปลี่ยนมือกันไปแล้วมากกว่า สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน สัญญา
สามแสนเก้า เยอะมากครับ
เยอะมากจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าคิดเป็นมูลค่าตามสัญญาหรือที่เขาเรียกว่า notional value อะค่ะ ตัวเลขมันยิ่งใหญ่อลังการเข้าไปอีก คือสูงถึง สิบแปดจุดสาม พันล้านดอลลาร์
หมื่นแปดพันล้าน
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ นี่มันเทียบเท่ากับการมีสถานะใน XRP เกือบ หกพัน ล้านเหรียญเลยนะ ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะ
เกือบ หกพัน ล้าน XRP เลยทีเดียว
แล้วเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีการซื้อขายกันประมาณวันละ สองร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์
อือหือ
ตัวเลขพวกนี้มันไม่ใช่แค่สัญญาณธรรมดา แต่มันตะโกนบอกเลยว่า XRP กำลังได้รับความสนใจอย่างมหาศาลในตลาดสำคัญอย่าง CME จริง ๆ คำถามคือทำไมมันถึงพุ่งแรงขนาดนี้ล่ะคะ
ครับ คือสิ่งที่ทำให้ตัวเลขนี้มันโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือมันเกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มของ CME Group
ค่ะ
ซึ่งเอ่อไม่ใช่แค่ตลาดอนุพันธ์ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นหนึ่งในตลาดที่มีชื่อเสียงที่สุดเลย มีกฎระเบียบเข้มงวด แล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับสากล
อืม
โดยเฉพาะจากกลุ่มนักลงทุนสถาบัน การที่สินทรัพย์อย่าง XRP สามารถสร้างปริมาณซื้อขายได้สูงขนาดนี้บน CME เนี่ย มันเป็นการขยายตัวที่น่าจับตามากจริงๆ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเราพูดถึง crypto futures บน CME เนี่ย ความสนใจส่วนใหญ่มันก็จะไปกองอยู่ที่ Bitcoin กับ Ethereum ซะมากกว่า
ใช่ค่ะ สองตัวหลัก
ใช่ครับ เหมือนเป็นผู้บุกเบิกไปแล้ว การที่ XRP เข้ามาแล้วสร้างแรงกระเพื่อมได้เร็วแล้วก็แรงขนาดนี้เนี่ย มันบอกอะไรเราได้หลายอย่างเลย
อืม บอกอะไรบ้างคะ
อย่างหนึ่งก็คือความต้องการผลิตภัณฑ์คริปโตที่มันหลากหลายมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยคือต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือ มีความโปร่งใส แล้วก็ดำเนินการภายใต้กรอบการกำกับดูแลที่ชัดเจนครับ
อ๋อ แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่กระแสความสนใจจากนักลงทุนรายย่อยเหมือนที่เราเห็นใน Exchange ทั่ว ๆ ไปแล้วสิคะ
ครับผม
แต่มันเป็นสัญญาณว่าผู้เล่นรายใหญ่อย่างสถาบันการเงินหรือพวกกองทุนต่างๆ เนี่ย ก็เริ่มมองเห็นศักยภาพแล้ว
ใช่ครับ
หรืออาจจะมองเห็นความจำเป็นในการเข้ามาเทรด XRP ในตลาดที่มันเป็นทางการมากขึ้น เพื่อบริหารความเสี่ยงหรือเก็งกำไรก็ตาม อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ การมี XRP Futures บน CME เนี่ย มันเหมือนเปิดประตูให้นักลงทุนสถาบัน ที่เขาอาจจะไม่สามารถหรือไม่ต้องการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ Exchange ที่อาจจะยังไม่มีกฎระเบียบรองรับชัดเจนเท่าไหร่
ค่ะ
ให้สามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับตลาด XRP ได้ ผ่านช่องทางที่พวกเขาสบายใจ แล้วก็คุ้นเคยมากกว่า มันช่วยลดความเสี่ยงด้านคู่สัญญา หรือ counterparty risk ลงไปได้เยอะ
อืม สำคัญมาก
แล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ครับสำหรับเงินทุนขนาดใหญ่
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยมันยังสะท้อนถึงความต้องการเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยง หรือ hedging สำหรับคนที่อาจจะถือ XRP จริง ๆ อยู่แล้ว
อ๋อ คนที่ถือเหรียญอยู่แล้วก็อยากจะ hedging
ใช่ครับ หรือแม้กระทั่งความต้องการเครื่องมือในการเก็งกำไร หรือ speculation ที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลด้วย
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยครับ คือการยอมรับ XRP ในวงกว้างเนี่ยกำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในกลุ่มนักลงทุนที่หลากหลายขึ้นครับ
น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าการมีอยู่ของ XRP Futures บน CME นี่มันเป็นมากกว่าแค่ตัวเลขสวยๆ แล้วนะคะ
ครับผม
แต่มันคือการเปิดมิติใหม่ให้ XRP ในสายตาของตลาดการเงินกระแสหลักเลยทีเดียว ทีนี้ลงรายละเอียดเรื่องตัวสัญญาหน่อยดีกว่าค่ะ เห็นว่ามี สอง แบบให้เลือกเทรดเหรอคะ
ใช่ครับ มี สอง ขนาดเลย
ใช่เลยค่ะ เขามี สอง ขนาดให้เลือก แบบแรกคือ Standard XRP Futures ตัวย่อ ticker คือ XRP อันนี้สัญญาจะใหญ่หน่อย ขนาดอยู่ที่ ห้าหมื่น XRP ต่อหนึ่งสัญญา
ห้าหมื่น XRP
ใช่ค่ะ ทุกๆ การขยับของราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ดอลลาร์เนี่ย จะคิดเป็นมูลค่า ยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อสัญญา อันนี้ก็เหมาะกับผู้เล่นรายใหญ่หรือสถาบันที่ต้องการเทรดล็อตใหญ่ ๆ หน่อยนะคะ
ครับ เหมาะกับสายใหญ่
ส่วนแบบที่ สอง คือ Micro XRP Futures ค่ะ ตัวย่อ MXP อันนี้ย่อส่วนลงมาเยอะเลย ขนาดสัญญาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย XRP ต่อหน่วย
สองพันห้าร้อย
ค่ะ ราคาขยับเท่ากันที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ดอลลาร์ แต่จะคิดเป็นมูลค่าแค่ หนึ่งจุดสองห้า ดอลลาร์ต่อสัญญาเท่านั้นเอง
อ๋อ เล็กลงเยอะเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ทำให้รายย่อย หรือคนที่ต้องการทดลองตลาด หรือบริหารความเสี่ยงด้วยขนาดที่เล็กลงเนี่ย สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นมากเลย
ครับผม
ที่สำคัญคือทั้งสองแบบนี้มีคุณสมบัติพื้นฐานเหมือนกัน คือเป็นสัญญาประเภท financially settled นะคะ
อ่าฮะ
หมายความว่าพอหมดอายุสัญญาไม่ต้องมีการส่งมอบเหรียญ XRP จริง ๆ แต่จะใช้การจ่ายส่วนต่างเป็นเงินสดแทน ซึ่งก็สะดวกดีนะคะ ลดความยุ่งยากเรื่องการจัดเก็บเหรียญไปได้เยอะเลย
ใช่ครับ ไม่ต้องวุ่นวายเรื่อง wallet
ค่ะ มีให้เลือกเทรดทั้งสัญญารายเดือนแล้วก็รายไตรมาส ซื้อขายกันบนแพลตฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ CME Globex ซึ่งเปิดเกือบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์ถึงบ่ายวันศุกร์ตามเวลาสหรัฐ
ครับ เทรดได้เกือบตลอด
การชำระราคาสุดท้ายก็จะเกิดขึ้นในวันทำการสุดท้ายของเดือนที่สัญญากำหนด แต่จุดที่ต้องรู้คือตอนนี้ยังมีแค่ futures นะคะ ยังไม่มี options ของ XRP บน CME ค่ะ
ครับ ยังไม่มี options คือการออกแบบสัญญาเป็น สอง ขนาดแบบนี้เนี่ย ผมถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดมากของ CME เลยนะครับ
ยังไงคะ
เพราะว่ามันตอบโจทย์ผู้เล่นในตลาดได้ครบวงจรจริงๆ
อืม
สำหรับผู้เล่นรายใหญ่พวกกองทุน hedge fund หรือหรือสถาบันการเงินต่างๆ เนี่ย สัญญา Standard XRP มันให้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูง ในการใช้ leverage หรืออัตราทด เพื่อเปิดสถานะขนาดใหญ่
ค่ะ
หรือที่เรียกว่า block trading อะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรทิศทางราคา หรือการป้องกันความเสี่ยง hedging ให้กับพอร์ตลงทุนที่มี XRP อยู่แล้วก็ตาม
อ๋อ อ
คือขนาดสัญญาที่ใหญ่มันทำให้บริหารจัดการได้ง่ายกว่า เมื่อต้องดีลกับเงินจำนวนมหาศาลครับ
ค่ะ เข้าใจเลย
แต่ในทางกลับกันสัญญา Micro XRP เนี่ยมันเหมือนการเปิดประตูต้อนรับนักลงทุนรายย่อยเลย
อ่า ใช่เลยค่ะ
หรือแม้กระทั่งเทรดเดอร์มืออาชีพ ที่อาจจะอยากทดสอบกลยุทธ์ใหม่ๆ หรือต้องการความยืดหยุ่นในการปรับขนาดสถานะให้มันละเอียดมากขึ้น
ค่ะค่ะ
การที่ต้องใช้เงินประกันหรือ Margin น้อยลงมากเมื่อเทียบกับสัญญา Standard เนี่ย มันทำให้กำแพงในการเข้าสู่ตลาดนี้ มันต่ำลงเยอะเลยครับ
จริงค่ะ เข้าถึงง่ายขึ้น
ใช่ครับ ช่วยเพิ่ม accessibility หรือการเข้าถึง และก็ที่สำคัญมันยังช่วยเพิ่มสภาพคล่องหรือ liquidity โดยรวมให้กับตลาด XRP Futures ทั้งระบบบน CME ด้วย
อ๋อ เพราะคนเข้ามาเล่นเยอะขึ้น
ถูกต้องครับ เพราะมีผู้เล่นหลายหลายประเภทเข้ามาซื้อขายกันมากขึ้นนั่นเอง
ฟังดูแล้วเหมือนการออกแบบที่win-win เลยนะคะ คือทั้งรายใหญ่ก็ได้เครื่องมือที่ทรงพลัง ส่วนรายย่อยก็ได้โอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในตลาดระดับโลกแบบนี้ได้ง่ายขึ้นด้วย
ครับผม
มันน่าจะยิ่งส่งเสริมให้ตลาดคึกคักมากขึ้นไปอีก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เรื่องมันไม่ได้มีแต่ด้านบวกอย่างเดียวใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ มีอีกมุมหนึ่ง
เพราะเหมือนจะมีสัญญาณบางอย่างที่น่าสนใจมากๆโผล่ขึ้นมา แล้วก็อาจจะต้องเรียกว่าเป็นสัญญาณที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด หรืออาจจะถึงขั้นต้องระวังเลย
ครับผม
มีนักวิเคราะห์เริ่มพูดถึงการกระจุกตัวของ leverage หรือการใช้เงินกู้ยืมมาเทรดในปริมาณที่สูงผิดปกติ บริเวณใกล้ๆ ระดับราคา สอง ดอลลาร์ของ XRP อันนี้มันเรื่องใหญ่นะคะ
ใช่ครับ ตรง สอง ดอลลาร์นี้น่าสนใจมาก
เห็นว่ามีการอ้างอิงถึงพวก heat maps จากผู้ให้บริการข้อมูลอย่าง CryptoQuant ด้วย ที่มันแสดงภาพให้เห็นเลยว่ามีการเก็งกำไรกันอย่างหนาแน่นมาก
อืม
โดยเฉพาะจากกลุ่มที่เรียกว่า Whales หรือ Whales อะค่ะ นักลงทุนรายใหญ่มากๆ รวมถึงกลุ่มสถาบันด้วย
ครับ กลุ่มรายใหญ่เลย
การที่ leverage มันไปกระจุกตัวอยู่ตรงนั้นเยอะๆเนี่ย มันส่งสัญญาณอะไรหรือมันอันตรายยังไงคะ
ครับ จุดนี้คือประเด็นสำคัญที่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษเลยครับ การกระจุกตัวของ leverage ในระดับสูง ณ บริเวณราคาใดราคาหนึ่งเนี่ย มันเป็นเหมือนดาบสองคมเลยนะฮะ
ค่ะ
และในทางเทคนิคแล้วเนี่ย มันเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ชัดเจนมาก
โห เตือนภัยเลย
ครับผม ก่อนอื่นต้องอธิบายเรื่อง heat maps ที่อ้างถึงจาก CryptoQuant นิดหน่อยนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย heat maps ในบริบทนี้มักจะใช้แสดงภาพความหนาแน่นของคำสั่งซื้อขาย หรือในกรณีนี้ที่สำคัญกว่า การแสดงบริเวณที่มีโอกาสเกิด liquidation สูง
liquidation คือการบังคับขายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การบังคับขายสถานะ futures คือลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อเทรดเดอร์ใช้ leverage สูงๆ เช่น กู้เงินมาเปิดสถานะใหญ่กว่าเงินทุนตัวเองมากๆ เนี่ย
ค่ะ
ถ้าราคาเคลื่อนไหวผิดทางไปเพียงนิดเดียว เงินประกันหรือ margin ที่วางไว้อาจจะไม่พอ
อ๋อ
ระบบก็จะบังคับปิดสถานะนั้นทันที เพื่อป้องกันความเสียหายที่มากขึ้น การที่ leverage ไปกระจุกตัวหนาแน่นที่ระดับราคา สอง ดอลลาร์ ก็หมายความว่ามีสถานะจำนวนมากที่อาจจะถูกบังคับขาย ถ้าเป็นสถานะ long นะครับ
ค่ะ
หรือบังคับซื้อคืนถ้าเป็นสถานะ short หากราคาเคลื่อนไหวผ่านระดับนั้นไปอย่างรวดเร็ว
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
นี้ถ้าเรามองย้อนไปในประวัติศาสตร์ของตลาดคริปโต หรือว่าแต่ตลาดการเงินอื่น ๆ ก็ตามนะครับ สถานการณ์ที่ leverage มันสะสมตัวหนาแน่นมาก ๆ แบบนี้เนี่ย มันมักจะเป็นเหมือนการอัดสปริงไว้ครับ
อัดสปริง
ใช่ครับ มันสร้างพลังงานสะสมเอาไว้เยอะมาก พอถึงจุดหนึ่งมันมีโอกาสสูงที่จะเกิดการเคลื่อนไหวของราคาที่รุนแรงและรวดเร็ว หรือที่เรียกว่าการระเบิดของความผันผวนครับ
ระเบิดนี่คือหมายความว่ายังไงคะ คือราคามันจะพุ่งขึ้นแรงๆ หรือดิ่งลงแรง
เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยครับ ขึ้นอยู่กับว่าแรงกดดันฝั่งไหนจะชนะ และก็ตลาดจะตีความสถานการณ์ณเวลานั้นอย่างไร
ค่ะ
ถ้าเกิด breakout สมมติว่ามีข่าวดีมาก ๆ เข้ามา หรือมีแรงซื้อล็อตใหญ่มหาศาล ดันราคาให้ทะลุสองดอลลาร์ขึ้นไปอย่างรวดเร็ว การที่สถานะ short ที่มี leverage สูงๆ ถูกบังคับซื้อคืน หรือ short squeeze เนี่ย ก็จะยิ่งเป็นเชื้อเพลิงเร่งให้ราคาพุ่งทะยานขึ้นไปอีกอย่างรุนแรงเลยครับ
โอ้โห พุ่งกระฉูด
ถ้าเกิด liquidation cascade แต่ในทางกลับกัน ถ้ามีข่าวร้าย หรือมีแรงเทขาย กดดันให้ราคาหลุด สอง ดอลลาร์ลงมา สถานะ long ที่มี leverage สูง ก็จะถูกบังคับขายทิ้ง หรือ long squeeze หรือ liquidation cascade นะครับ
ค่ะ
การเทขายระลอกแล้วระลอกเล่า ก็จะยิ่งกดดันให้ราคาดิ่งลงเหวอย่างรวดเร็วและรุนแรงได้เหมือนกัน
โห น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้นักเทรดและนักวิเคราะห์ทั่วโลกกำลังจ้องมองสถานการณ์นี้ตาไม่กระพริบเลยครับ คำถามสำคัญคือ XRP จะสามารถยืนระยะ รักษาระดับความต้องการซื้อขายที่แข็งแกร่งนี้ไว้ได้หรือไม่
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อราคาเข้าใกล้โซนอันตรายที่ สอง ดอลลาร์ โดยที่ไม่เกิดการเคลื่อนไหวที่รุนแรงและฉับพลัน หรือ sharp dislocations ซึ่งอาจสร้างความปั่นป่วนและความเสียหายกับทั้งเทรดเดอร์และตลาดโดยรวมได้ครับ
โอ้โหฟังดูแล้วเสียวสันหลังวาบเลย เหมือนกับว่าตอนนี้ตลาด XRP Futures บน CME กำลังยืนอยู่บนเส้นด้ายบางๆ ที่ระดับ สอง ดอลลาร์เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ เป็นจุดที่ต้องระวังมาก
การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่อาจจะรออยู่ข้างหน้า ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงแบบสุดขั้ว ก็น่าจะเป็นไปได้หมด นี่มันสถานการณ์ที่ต้องเกาะติดแบบเรียลไทม์จริง
ๆ ครับ ต้องติดตามใกล้ชิด
ๆ สรุปอย่างรวดเร็ว เอาละค่ะ มาถึงช่วงท้ายของการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ สรุปประเด็นสำคัญที่เราได้เรียนรู้กันก็คือ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า XRP กำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในเวทีใหญ่อย่างตลาดฟิวเจอร์สที่มีการกำกับดูแลเข้มงวดของ CME แล้วจริง ๆ นะคะ
ชัดเจนมากครับ
ตัวเลขปริมาณการซื้อขายที่สูงถึง สิบแปดจุดสาม พันล้านดอลลาร์ ภายในเวลาเพียง สี่ เดือนแรก มันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนมากว่ามีความต้องการ XRP เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญจริง
ครับ
ทั้งจากฝั่งนักลงทุนสถาบันที่มองหาช่องทางที่น่าเชื่อถือ แล้วก็จากรายย่อยที่ต้องการเข้ามามีส่วนร่วมในตลาดนี้มากขึ้น นี่คือภาพสะท้อนของการยอมรับที่กำลังเติบโตเลยค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เราก็ไม่สามารถมองข้ามสัญญาณเตือนภัยที่ดังขึ้นมาได้
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญ
นั่นคือการกระจุกตัวของ leverage ในระดับที่สูงมาก โดยเฉพาะบริเวณใกล้ระดับราคา สอง ดอลลาร์ ซึ่งเอ่อจากบทเรียนในอดีตและธรรมชาติของตลาดอนุพันธ์แล้วเนี่ย มันเป็นปัจจัยที่สามารถนำไปสู่ความผันผวนที่รุนแรงและคาดเดาได้ยากครับ
อืม
ดังนั้นแม้ว่าการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ XRP Futures บน CME จะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น แล้วก็บ่งชี้ถึงพัฒนาการเชิงบวกในแง่ของการยอมรับในวงกว้างก็จริง
ค่ะ
แต่ความเสี่ยงที่แฝงตัวอยู่ภายใต้การใช้ leverage ที่สูงนี้ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดที่สุดในระยะเวลาอันใกล้นี้เลยครับ
ค่ะ
มันอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะกำหนดทิศทางราคาของ XRP ในอนาคตอันใกล้เลยก็ว่าได้ครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญให้เราต้องขบคิดกันต่อ สมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ที่ความผันผวนมันระเบิดขึ้นมาจริง ๆ กับ XRP Futures ใน CME
ครับ ถ้ามันเกิดขึ้น
ตามสัญญาณเตือนเรื่อง leverage ที่เราคุยกัน
ครับ
ไม่ว่าจะในทิศทางไหนก็ตาม
ครับ
ผลกระทบระว่างต่อไปหรือที่เขาเรียกว่า ripple effect นะนะคะ ชื่อดันไปพ้องกับเหรียญซะด้วย
<laughs> ใช่ครับ
ที่จะส่งต่อไปยังตลาดคริปโตโดยรวมทั้ง Bitcoin Ethereum แล้วก็เหรียญอื่น ๆ หรือมันจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนในภาพใหญ่ได้อย่างไร
อืม น่าคิดมากครับ
ความปั่นป่วนในตลาดอนุพันธ์ที่มีการกำกับดูแล มันจะสะเทือนไปถึงตลาดสปอตหรือความเชื่อมั่นในระยะยาวหรือไม่ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม
และเราคงต้องเฝ้าดูสถานการณ์นี้กันต่อไปอย่างไม่วางตาเลยค่ะ